สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 หรือว่า VNL2025 กันต่อก็ต้องบอกว่าสำหรับการแข่งขันก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของสนามที่1สัปดาห์ที่1นะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะทำการแข่งขันแมตช์ที่4ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของสนามที่1สัปดาห์ที่1นั่นเองสำหรับสาวไทยเรานะครับโอ้โหแพ้ทั้ง3แมตช์ติดต่อกันและตอนนี้ตารางคะแนนสาวไทยเรานะครับอยู่รั้งท้ายตารางเลยนะซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่นะครับโดยแพ้เช็คไป2-3 เซตเกือบชนะด้วยซ้ำนะแล้วเกาหลีใต้ก็พยายามดีดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตกชั้น VNL สาวไทยเราก็จะต้องพยายามให้มากยิ่งขึ้นอีกเพื่อที่จะหนีการตกชั้น VNL เช่นเดียวกันนะเพราะว่าต้องบอกว่าสำหรับเกมการแข่งขัน VNL2025 เนี่ยนะครับไม่มีทีมหลักหรือว่าทีมคอนะ คือ ใครที่แบบว่าอยู่ท้ายตารางสุดเนี่ยจะต้องตกชั้นไปเล่น เนชั่นคัพนะครับแล้วก็ ถีบตัวขึ้นมา โอ้โหถือว่ายากนะครับถ้าตกชั้นไปทีนี้เนี่ยนะครับก็มาเอาใจช่วย สำหรับสาวไทยเราครับตารางการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันตารางคะแนนอันดับโลกล่าสุดก็มีปรับเปลี่ยนไปตามการแข่งขันนะครับก็มีบวกลบกันไปและในส่วนของสาวไทยเองครับสำหรับแมตช์วันนี้ก็เจอกับฝรั่งเศสครับซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของสนามที่1แล้วนะก็โอกาสเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าทุกทีมเพราะว่าไทยเคยชนะฝรั่งเศสมาก่อนนะในช่วงของการแข่งขัน VNL ปีที่แล้วทั้งนี้นะครับประมาทฝรั่งเศสไม่ได้เลยเนื่องจากว่าฝรั่งเศสก็ตัวสูงใหญ่ฮะแล้วก็ค่อนข้างโอ้โหตีหนักมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้เลยฝรั่งเศสก็ทุบเบลเยียมมาก่อนนั่นเองนะครับทีนี้ สำหรับผลการแข่งขันค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงเช้าครับคู่ระหว่างเกาหลีใต้เจอกับเช็กเกียผลการแข่งขัน เกาหลีใต้สามารถเล่นถึง5เซตนะครับโดยแพ้เช็กเกียไป2-3 เซตสกอร์25-17 17-25 25-21 9-25 แล้วก็9-15 ทำให้เกาหลีใต้เก็บ1คะแนนไปถึงจะแพ้ก็ตามนะแล้วก็ คู่ต่อมาเป็นคู่ระหว่างแคนาดาเจอกับญี่ปุ่นผลการแข่งขันแคนาดาแพ้ญี่ปุ่นไป0-3 เซตครับสกอร์24-26 20-25 แล้วก็19-25 โอ้โห ญี่ปุ่นนี้ top form มากๆเลยครับสำหรับ VNL 2025 สนามที่1นะซึ่ง 2-3 เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่สนามที่1เนี่ยโอ้โหญี่ปุ่นมาดีมากเลยครับต้องชื่นชมจริงๆแล้วก็ทีมตัวสูงๆทั้งนั้นครับที่ญี่ปุ่นถล่ม3-0 เซตมาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยครับตอนนี้ ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นจ่าฝูงไปแล้วนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างบัลแกเรียเจอกับเซอร์เบีย ผลการแข่งขันบัลแกเรียสามารถเอาชนะเซอร์เบียไปได้3-2 เซตสกอร์ 12-25 25-19 25-16 แล้วก็ 10-25 และเซตสุดท้ายก็คือ 17-15 เซอร์เบียก็แพ้ 3 แมตช์ติดๆกันแล้วนะสาวเซอร์เบียนี่ก็อันดับโลกร่วงลงเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็บัลแกเรียเนี่ยแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะโอ้โหชัดเจนจริงๆแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับในแมตช์วันนี้ครับ8 มิถุนายน 2568 แข่งขันกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเบลเยียมเจอกับโปแลนด์ครับแล้วก็คู่ต่อมาก็จะเป็นฝรั่งเศสเจอกับไทยเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับมาปักหมุดชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับถือว่าเป็นโอกาส ครั้งสำคัญเลยนะครับถ้าไทยเราสามารถพิชิตฝรั่งเศสได้ก็จะมีความอุ่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะซึ่งฝรั่งเศสไม่ได้หมูเหมือน แมตช์การแข่งขันที่ผ่านมา แอดมินมองว่าฝรั่งเศสแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็การเล่นระบบทีมเสถียรภาพทีมเนี่ยค่อนข้างดีแต่นะครับก็ยังมีความช้าอยู่บ้างถ้าสาวไทยเราสามารถ เล่นเกมรุกได้หลากหลายแล้วก็เร็วนะครับบอลเร็วทำได้ดีรวมถึงนะครับเกมขุดบอลเกมรับดีเนี่ยแอดมินเชื่อว่าจะสามารถสู้ฝรั่งเศสได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะแล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นเวลา 18:30 น.จีนเจอกับตุรกีนะครับ คู่ต่อมาเวลา 20 นาฬิกาบราซิลเจอกับอิตาลี คู่ต่อมา 22 นาฬิกาโดมินิกันเจอกับญี่ปุ่น แล้วก็เวลา 23:30 น.ค่ำคืนนี้ครับเช็กเกียเจอกับเยอรมนีนี่คือโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ครับติดตามชมเชียร์กันได้ใครชอบคู่ไหนครับทีนี้การถ่ายทอดสดก็อย่างที่บอกช่องหลักก็คือ VBTV นะครับ ถ่ายทอดสดทุกคู่นะก็ใครสมัครแบบเสียค่าใช้จ่ายก็ดูแบบจุใจกันไปเลยทีนี้คู่ของไทยเนี่ย ไทยเจอกับฝรั่งเศสเวลา 14 นาฬิกาแอดมินพอจะหา ปักหมุดนะครับที่จะเป็นเว็บดูสดได้เนี่ยนะครับก็พยายามหาให้และคิดว่ามันทำได้อยู่หาได้อยู่นะก็ ใครอยากจะชมเชียร์เดี๋ยวพอได้ลิงก์มาก็จะปักเอาไว้ให้นะครับ แต่ถ้าแอดมินเชียร์ก็คือเชียร์ให้สมัคร VBTV นะมันจะแบบชมได้นานๆนะครับคุณผู้ชมในช่วงของฤดูการแข่งขัน VNL รวมถึงต่อไปก็จะเป็นชิงแชมป์โลกแต่ว่าไทยเรานี่ก็มีฟรีทีวีอยู่นะครับ ทีนี้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับคุณผู้ชมญี่ปุ่นรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนน VNL 2025 ครับแข่ง 3 แมตช์ชนะทั้ง 3 แมตช์ได้ 9 แต้มไม่มีเสียเซตเลยนะครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับญี่ปุ่นนะครับสุดยอดจริงๆฮะ สุดๆจริงๆนะแล้วก็อันดับที่2เนี่ยอิตาลีแข่ง3ชนะ3มี8แต้มเสียไป2เซตอันดับที่3บราซิลแข่ง3ชนะ3มี8แต้มอันดับที่4ตุรกีแข่ง3ชนะ3มี8แต้มเสียไป3เซตอันดับที่5โปแลนด์แข่ง3ชนะ2แพ้1มี7แต้มอันดับที่6จีนแข่ง3ชนะ2แพ้1มี6แต้มอันดับที่7บัลแกเรียแข่ง3ชนะ2แพ้1มี6แต้มครับบัลแกเรียแบบ มาดีมากๆครับปีนี้แล้วก็อันดับที่8โดมินิกันแข่ง3ชนะ2แพ้1มี4แต้มอันดับที่9เช็กเกียแข่ง3ชนะ2แพ้1มี4แต้มเช็กเกียก็ไม่เบานะ อันดับที่10เยอรมนีแข่ง3ชนะ1แพ้2มี5แต้มอันดับที่11เนเธอร์แลนด์แข่ง3ชนะ1แพ้2มี4แต้มอันดับที่12เบลเยียมแข่ง3ชนะ1แพ้2มี3แต้มอันดับที่13ฝรั่งเศสแข่ง3ชนะ1แพ้2มี3แต้มอันดับที่14แคนาดาแข่ง3ชนะ1แพ้2มี2แต้มอันดับที่15เซอร์เบียแข่ง3แพ้ทั้ง3แมตช์เลยนะครับแต่ว่ามี2แต้มเพราะว่า2แมตช์เนี่ยก็คือแพ้ไป2-3เซตเล่นกัน5เซตนั่นเองนะแล้วก็อันดับที่16ครับสหรัฐอเมริกา drop มากนะครับปีนี้ แข่ง3แพ้ทั้ง3แมตช์เลยนะครับมีเพียง1แต้มจากแมตช์ที่แพ้2-3เซตแล้วก็อันดับที่17เกาหลีใต้ครับแข่ง3แมตช์แพ้ทั้ง3แมตช์เหมือนกันมี1แต้มเช่นเดียวกันเพราะว่าเกาหลีใต้แพ้เช็กเกียไป2-3เซตนั่นเองแล้วก็อันดับที่18ท้ายตารางบ๊วยเลยนะครับก็คือไทยนั่นเองครับแข่ง3แมตช์แพ้ทั้ง3แมตช์ไม่มีแต้มนะครับมี1เซตนะครับที่ได้จากเบลเยียมนั่นเองนี่คือ ตารางคะแนนล่าสุดของ VNL 2025 จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยแข่งขันกันครบทั้งหมด3แมตช์แล้วนะเหลือแมตช์สุดท้ายเท่านั้นคือแมตช์ที่4สำหรับสนามที่1มาติดตามชมเชียร์กันครับส่วนอันดับโลกล่าสุดตอนนี้อิตาลียังรั้งอันดับที่1นะครับก็คงจะยืนอยู่ยาวๆแหละนะครับอิตาลีนี่มี 443.12 คะแนนอันดับ2เป็นบราซิลอันดับ3ตุรกีอันดับที่4โปแลนด์ครับขยับขึ้นมาอันดับที่5เนี่ยเป็นจีนอันดับที่6ญี่ปุ่นฮะ 346.16 คะแนนใกล้จะแซงจีนแล้วนะอันดับที่7เนี่ย USA สหรัฐอเมริการ่วงลงมานะครับ 336.75 คะแนนอันดับที่8เนเธอร์แลนด์อันดับที่9แคนาดาอันดับที่10โดมินิกัน ที่น่าตกใจคืออันดับที่11ครับเป็นเซอร์เบียครับหล่นลงมาเหลือ 257.27 คะแนนอันดับที่12ยังคงเส้นคงวาอยู่นะครับเยอรมนี 226.03 คะแนนแต่ว่าที่แบบ สุดยอดจริงๆคืออันดับที่13เนี่ยครับเช็กเกียครับขึ้นมานะ 200.89 คะแนนอันดับที่14เบลเยียมอันดับที่15ยูเครนฮะอันดับที่16ปอร์โตริโกครับไม่ได้ทำอะไรก็อันดับพุ่งขึ้นมาเนื่องจากว่าไทยเรานะหล่นลงมาอันดับที่17โดนลบคะแนนจากแมตช์ที่แพ้นั่นเองเหลือ 182.19 คะแนนนะฮะ แล้วก็อันดับที่19เนี่ยเป็นบัลแกเรียใกล้จี้ตูดไทยแล้วครับ 177.49 46 คะแนนนะแล้วก็อันดับที่20เนี่ยเป็นฝรั่งเศส 65.13 คะแนนครับนี่ก็คืออันดับโลกล่าสุดตอนนี้ ทีนี้มาดูแมตช์ญี่ปุ่นเจอกับแคนาดากันนะครับว่าทำไมเนี่ยญี่ปุ่นถึงสามารถเอาชนะแคนาดาได้แอดมินนะครับให้ดูคะแนนสถิติหลังจบการแข่งขันนะครับดูแล้วเนี่ยครับเห็นชัดเจนเลย Attack ก็คือเกมรุกครับญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าแคนาดานะแต่ว่าเกมบล็อกเนี่ยแอดมินนะครับให้ดูคุณผู้ชมสังเกตดูนะฮะว่าเกมบล็อกเนี่ยแคนาดาบล็อกได้ถึง8ญี่ปุ่นบล็อกไม่ได้เลยแต่ทำไมญี่ปุ่นเอาชนะแคนาดาได้เพราะว่าเกมรุกความเร็วแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นนั่นเองญี่ปุ่นมี คุณสมบัติตรงนี้ครับทำให้เอาชนะคนตัวสูงได้โดยเฉพาะการเล่นเกมรุกที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำรวมถึงนะฮะหลากหลายด้วย และที่สำคัญความเร็วในการเล่นเนี่ย ญี่ปุ่นนะครับโอ้โห number one จริงๆและในส่วนของญี่ปุ่นเองเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้เขาสามารถเปิดเกมรุกสวนกับ แคนาดาได้นะเกมเสิร์ฟอีกอย่างหนึ่งครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเพราะว่าญี่ปุ่นเสิร์ฟได้ถึง7คะแนนแคนาดาได้3นะ แล้วก็เห็นเปอร์เซ็นต์ error ไหมครับแคนาดา error เยอะมากถึง30ญี่ปุ่น19เองนะจะเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเกมเสิร์ฟของญี่ปุ่นป่วนแคนาดาให้ error ได้เกมรุกที่รวดเร็วทำให้ แคนาดา error ได้นะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็อาศัยในส่วนของตรงนี้ครับทำให้เอาชนะไปได้ มาดูเรื่องของ skill การขุดบอลครับ dig บอลเนี่ย ญี่ปุ่นทำได้ถึง61แคนาดาได้แค่55เท่านั้นก็เห็นชัดเจนว่า สำหรับญี่ปุ่นเองนะครับมีเกมรับแล้วก็เกมขุดบอลที่ดีมากๆเลยนะ ส่วน ใครที่ทำได้เยอะสุดก็เป็นวาดะนะครับทำไป20แต้มครับวาดะเบอร์13นะ อิชิกาวะ9แต้มนะครับ เนี่ย สุดยอดจริงๆครับญี่ปุ่นทีนี้นะครับ สำหรับเกาหลีใต้เองทำไมถึง แพ้เช็กเกียแบบสูสีนะ เกาหลีใต้นะครับ ถ้าเรามาดูคะแนนสถิติการแข่งขันหลังจบการแข่งขันแล้วเนี่ย เกาหลีใต้เรื่องของ Attack นะฮะเกมรุก46เช็กเกีย54เป็นรองเช็กเกียแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะส่วนเกมบล็อกเกาหลีใต้บล็อกถึง10แต้มนะฮะเช็กเกีย17นะก็ถือว่าบล็อกได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของเกมเสิร์ฟเนี่ยพอๆกับเช็กเกียเลยครับเกาหลีใต้4เช็กเกีย5เรื่องของ error นะครับก็ไม่ต่างกันมากสรุปแล้วมาดูกันเนี่ยนะครับชัดเจนเลยคือในเรื่องของ เกมบล็อกเกาหลีใต้ถือว่าจับบล็อกได้ดีแล้วก็เกมเสิร์ฟพอๆกับเช็กเกียรวมถึงเกมรุกนะครับก็สูสีกับเช็กเกียเพราะว่าเกาหลีใต้ก็เปิดในส่วนของเกมรุกที่หลากหลายขึ้นแล้วก็บอลเร็วนะครับก็ทำงานได้ดี คังโซวีก็ตีไปเยอะเลยนะครับ top score ด้วยสำหรับแมตช์นี้นะฮะแล้วก็ ดาอิน มือเซตแอดมินก็มองว่าเสถียรภาพเขาดีมากๆแล้วนะฮะ อันนี้คือเกาหลีใต้ ที่ไปที่มาของ1คะแนนสำคัญทำให้ตอนนี้เกาหลีใต้ก็คือแซงไทยขึ้นไปฮะไทยอยู่บ๊วยเลยเกาหลีใต้อยู่รองบ๊วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเทียบชั้น เรื่องของ VNL จะตกไม่ตกเนี่ยนะครับเหลืออีก2สนามแล้วก็แมตช์สุดท้ายของสนามแรกมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเกาหลีใต้แมตช์การแข่งขันของเขาเนี่ยนะครับก็เจอของหนักแต่ว่าไทยเนี่ยเจอของหนักไหมก็หนักนะ ก็ถือว่าหนักนะครับแต่ว่าไทยก็เคยชนะแล้วก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับสถิติการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็ชนะนี่เจอครั้งที่2ก็มาดูกันส่วนทางด้านเกาหลีใต้ก็มาดูกันว่าแมตช์การแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูคะแนนส่วนบุคคลนะที่เป็นสถิติเนี่ยตอนนี้โอ้โหแข่งขันกันแบบครบทั้ง3แมตช์ทุกทีมแล้ว ไทยก็ร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นทางด้านพิมพิชยาแต่ว่าไม่ได้เลวร้ายนะ ก็คือบีมเนี่ยอยู่อันดับที่6ของ Attacker นะครับก็คือ Best Attacker ก็คือเกมรุกยอดเยี่ยมทำไป47แต้มก็เท่ากับฝรั่งเศส แล้วก็เท่ากับวาดะญี่ปุ่นนะ ส่วนคนที่ได้เยอะสุดเนี่ยนะครับเป็นโดมินิกัน61แต้มนะครับก็ถือว่า ติด top แบบต้นๆอ่ะบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์เพราะว่าบีมเองนะครับเท่าที่ดูการเล่นแล้วเนี่ยโอ้โหเป็น ผู้ที่ทำแต้มให้กับทีมชาติไทยได้สูงสุดแล้วนะครับสำหรับ VNL ในการแข่งขันครั้งนี้แต่ว่าสนาม2สนาม3แล้วก็แมตช์ที่จะเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยจะทำคะแนนได้แบบเดิมไหมอันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับที่ไทยเราค่อนข้างทำได้ดีก็คือปิยนุชนะครับใน skill ของการขุดบอลยอดเยี่ยมนะครับทำไป35นะก็เป็นอันดับที่5อยู่ตอนนี้ตอนแรกอันดับที่1นะพอแข่งจบทุกคู่ทุกทีมแล้วเนี่ยนะครับปิยนุชมาเป็นอันดับที่5แต่ว่าก็ห่างจากอันดับที่4ที่3แค่ 1-2 คะแนนเท่านั้นเองนะคนที่ได้อันดับ1เป็นโดมินิกันนะครับ47นะแต่ว่าทั้งนี้อันนี้คือเป็นเพียงคะแนน3แมตช์เท่านั้นเหลืออีกตั้ง9แมตช์ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในแต่ละ skill แล้วก็แต่ละทีมด้วยครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมอย่าลืมนัดกันครับปักหมุดเลยเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยไทยเจอกับฝรั่งเศสเป็นแมตช์สำคัญมากๆแอดมินบอกเลยนะครับเพราะว่าเรามีลุ้นชนะถ้าเราแพ้แบบนี้โอ้โหแอดมินก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็เรื่องของการตกชั้น VNL เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าแพ้แบบนี้เนี่ย มีสิทธิ์สูงเหมือนกันนะเพราะว่า ทีมสนาม2สนาม3ต่อไปเนี่ยมีแต่หนักๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมก็มาติดตามชมเชียร์กันครับแล้วก็มาให้กำลังใจสาวไทยด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ